จัดสร้าง ขึ้นนะครับโดยคณะกรรมการจัดงานประเพณีสงปูเฮานี่แหละนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
วันนี้มาไหว้กู่บัวมาศนะคะ
โดยได้กราบนิมนต์ พระคุณเจ้าผู้ทรงวิทยาคมนะครับได้เชิญพราหมณ์
จะจัดขึ้นทุกปีเลยนะคะกู่บัวมาศ
นะครับมาประกอบพิธี
จะมี ตอนงานกลางคืนจะมีทั้งหมอลำ
นะครับเทวาภิเษก ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าประกอบพิธีพุทธาภิเษกอยู่สถานที่กูบัวมาศอันศักดิ์สิทธิ์มองนี้นะครับ
แล้วก็หนังนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
คะ
นะครับนำมาให้พี่น้องเข้าได้บูชาไปติดรถติดบ้านติดตัวเพื่อป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สำหรับพี่น้องที่บูชาไปแล้วก็ได้กล่าวถึง ได้เว้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญเทวโลกนารายณ์
ว่าจุดแล้วจุดแล้วเขาไปเบิ่งถือเขาไปน้ำก็ได้นี่
นะครับที่นำติดตัวไปนะครับป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอุบัติเหตุต่างๆนะครับ
จะยังไงคะ
ตลอดปลอดภัยนะครับ
แม่เพิ่นไหวก่อน
พร้อมกันนั้นกับที่
ผู้ลังคนเพิ่นก็จุดก่อนก็ค่อยไหว้
พี่น้องเข้าไปซื้อบัตรสลาก
ปะปะค่ะ
ไปน้ำรถจังไงมันจุด
เขาเบิ่งหมอลำ
เออค่อยมาจุดเราก็เสียบไปไหม
นะครับ พร้อมกันนั้นก็ได้รุ่นพร้อมนะครับรุ่นรางวัล
เหยียบมาลูก
สร้อยคอทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถอดรองเท้านะคะ
มีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า
ถอดรองเท้า
มีจักรยานโอ้เยอะแยะมากมายรางวัลนะครับ พี่น้องเขาซื้อห้าสิบบาทผ่านประตูเขาไปแล้วพี่น้องได้ลุ้นรางวัลพร้อม เดี๋ยวท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศนะครับท่านเจริญโสเก ท่านกำนันตำบลบัวมาศท่านประหยัดบุญธรรมพร้อมทั้ง คณะทีมงานจัดงานประเพณีสงกูนะครับ เป็นนำนะครับมอบรางวัลให้พี่น้องที่บนเวทีหมอลำเสียงที่ Hongyok family นะครับ พี่น้องเขาติดต่อสอบถามซื้อบัตรได้นะครับ
นี่คือ พระนารายณ์นะคะ
อยู่ ทางด้านหน้าเอาประตู